วัสดีค่ะป้ามาเล่าประสบก,การณ์ของป้านะคะตอนนี้ป้าเป็นอาระยะที่ห้าไปหาหมอหมอได้นัดต้องไปแล้วค่ะเตรียมการนักศึกาาเตรียมข้อก็มาเล่าให้ลูกฟังลูกก็เลยหาอาหารเสริมมาให้ทานดูตอนแรกป้าก็ไม่กล้าหรอคกค่ะคลัวมันจะซุดหนักเข้าไปอีกแต่ก็ลูกๆก,ก,ก็แม่น่าจะลองนั่นนี่นั่นป้าก็เลยลองทานดูน,นี้ตัวนี้ห่งลองเตือนแรกนะคะทานไป พอไปหาหมออีกทีหมอว่าอ้อาวทำไมเลือดป้าดีขึ้นไตก็ยังทรงอยู่นะคะคือตอนแรกเราจะก้านะคะเหลือแค่ก้าเองไตป้าเดือนแรกเดือนที่สองมาหมอก็นัดอีกรักาทานนี่ไปเรื่อยๆค่ะทานทานทุกวันตามที่บอกควบคู่กับหมอสั่งให้คุมอาหารด้วยทานยาที่หมอให้ทานด้วยคุมกันไปควบคู่กันไปนะคะ,พะ,คะเพราะนี่เป็นอาหารเสริมนะคะบำรุงร่างกายบำรุงไตของเรา ควบคู่กันไปเดือนที่สองไปหาหมออ้าวป้าคุณหมอบอกดีใจด้วยนะคะป้าตายป้าไม่สุดเลยตอนนี้มาอยู่ที่สิบกว่าแล้วนะคะครั้งที่สามก็ห่างออกไปสองเดือนทีเนี้ครั้งที่สามก็ไปหมอ,อว่าอ้าเนี่ยรักษาควบคุมอาหารได้ดีมากเลยป้าเอาเอาป้าต้องรักษาอย่างนี้ไปตลอดนะเนี่ยด,นย,ดนย,ดนยดีขึ้นเรื่อยๆดีทุเลมิตทีนีนิคือแต่ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะเขาบอกอย่างนี้นะคะป้าก็ดีใจนะคะทีนี้มันมาก็เลย ทานมาตลอดตลอดตอนนี้นะคะค่าไตป้าอยู่ที่13เลยนะคะถือว่าดีมากร่างกายแข็งแรงเนี่ยน้ำหนักลดจริงพ่ออยู่เกิดกับการรับคุมอาหารนะคะปกติป้าอ้วนทั้ง61ตอนนี้ป้าเหลือ47เสวนสูของป้านี่ต้องได้ประมาณ45ก,ก็ไม่เป็นไรแต่แข็งแรงป้าก็ขายของในหมู่บ้านป้านี่ได้ปกติร่างกายแข็งแรงผิวความไม่แห้งค่ะคือพันดี ไม่แห้งไม่ดำป้าดีใจมากเลยค่ะนะคะเจออาหารเสริมชุดนี้วันนึงนะคะครั้งแรกก็วันนี้สองซองนะคะแล้วรอบสองก็มีอีกซองหนึ่งนะคะแค่นี้นะคะนี่จะปีหนึ่งเลยนะคะที่ป้าทานม,มาทานง่ายมากค่ะอร่อยมากกินแล้วไม่เหนื่อยแข็งแรงสุขภ,ภาพดีปกติเลยค่ะต้องลองนะคะพยามจริง กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.